ไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกว่างานของเรามันเร็วมากเลยอ่ะแต่จบแล้วเนี่ย
เฮ้ยอ้าวไม่แบ่งเลย กำลังซึ้งเลย อดด้วย ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่า เอ่ออันนี้เดี๋ยวให้พี่แปลแล้วกันนะครับ
ครับผม
คืออยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ ไม่ว่าพี่จะบอกผมว่าไม่ว่าจะทำอะไร ทุกคนจะเอ้ยพวกผมจะโอ้โหไปไม่เป็นเลยทีนี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คืออยากจะบอกทุกคนว่า นอกจากที่ทุกคนจะบอกพวกเราว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนจะตาม support เราไปอย่างนี้ ผมอยากไปทุกครั้งที่ไม่ว่าผมจะทำอะไร ผมหันหลังไป ผมเจอพี่ๆเสมอนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจดวงใหญ่ๆให้กับพวกผมทุกคน อันนี้ขออนุญาตพูดในนามแทน ยี่สิบเจ็ด คนแล้วกันเนาะขอบคุณแล้วก็ทุกคนรับรู้ถึงการอยู่ของพี่ๆจริงๆครับ ไม่ว่าพี่ๆจะทำอะไรพวกผมก็จะจำไว้ว่าถ้าพวกพี่หมดกำลังใจพวกพี่ยังมีกำลังใจดวงเล็กๆน้อยๆตรงนี้อยู่เสมอสำหรับพวกพี่ทุกคนครับขอบคุณครับแม่ยาวเลยคราวนี้พี่เขาแปลไงอะ
เดี๋ยวนี้พี่ลืมไปอ่ะอันแอนแรกอ่ะพูดว่าไงพูดใหม่สิ
ก็
ยอกยอกจำได้
โอ๊ยอย่าว่าแต่พี่เลย
ប៉ុន្តែក៏ចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាគាត់នៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាមានរឿងអីអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចថាអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏មានពួកគាត់នៅពីក្រោយអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចគ្នា
ขอบคุณครับ
ចាំថ្ងៃនេះ N J តំណាងឲ្យ Love Sick ពីរពាន់ម្ភៃបួនអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាបើទោះបីជាសមាជិកខ្លះបានចូលរួមប៉ុន្តែអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែ support ពួកគាត់ទាំងអស់គ្នា
รับนะครับ ใช่
ให้ผมพูดก่อนแล้วกันนะก็ก่อนที่จะไปนะครับ
เอาก่อนเลย
ก็ได้เป็นคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่แบบมาหากันในวันนี้ ก็ผมก็มีโอกาสได้มาเจอทุกคนในวันนี้ด้วย ใครที่อยู่ไกลๆหรืออยู่ใกล้ๆนี่ก็เห็นกันชัดมากอยู่ไกลก็พยายามมองอยู่ตลอดนะครับถึงมองไม่เห็นชัดมากแต่ก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาร่วมแบบ enjoy และสนุกด้วยกันไว้มีโอกาสแบบครั้งหน้าๆมาเจอกันบ่อยๆครับ
ขอบคุณครับ ក៏អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការចូលរួមបើទោះបីជានៅលើឆាកមើលអត់ឃើញអ្នកទាំងអស់គ្នាខាងក្រោយប៉ុន្តែនៅតែព្យាយាមមើលឲ្យឃើញទាំងអស់គ្នាហើយសង្ឃឹមថានឹងបានជួបគ្នាឱកាសក្រោយម្ដងទៀតអរគុណច្រើនผมครับ
ลืมเปิดไมค์อ๋อ
ก็เหมือนที่เราคุยกันตลอดเนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณเสมอมา ขอบคุณเสมอไป เออเอาจริงก็ตราบใดที่ยังอยู่ตรงนี้ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด ก็ไหนๆวันนี้เราได้มีโอกาสมาเจอกันแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอน benefit กันนะครับ
គាត់ថាយ៉ាងណាគាត់នៅគាត់នឹងនៅទីនេះសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយអរគុណសម្រាប់ការចូលរួមហើយសង្ឃឹមថានឹងបានជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយហើយបន្តិចទៀតជួបគ្នា។